สวัสดีครับทุกคนครับไฟฟ้าเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเงินในกระเป๋าครับถ้าเกิดเราจัดการแล้วก็ใช้งานมันอย่างดีก็จะมีแต่เกิดประโยชน์มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นครับ ถ้าเกิดเราอยากจะใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพก็คงต้องอาศัยนวัตกรรมที่ช่วยให้เราสามารถตรวจสอบและควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้แบบ real time ก็ให้พวกเขาเนี่ยแจ้งเตือนเมื่อมีการใช้ไฟฟ้าผิดปกติ หรือกระแสไฟฟ้าเนี่ยดับลงไป รวมทั้งสามารถควบคุมการเปิดการปิดไฟฟ้าผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ด้วย เพื่อให้เราใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่นะครับซึ่งก็สามารถช่วยเราได้หลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นทำให้ชีวิตเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะครับ